ลองส่งให้ยายทวดดูซิว่าเป่าเปาจะทำยังไง
อ่า
มามา
เป่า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 หายายทวด
ป้าป้าป้า หาคนแก่ปะลูก
เออ
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
โอ้ ดูมันเก่ง
เฮ้ย ทำไมอย่างนั้นน่ะ
ทำไมทำไม
ทำไมอ่ะ
ทำไมทำไม
ไม่เอายายทวด
โอ้ยโอ้ย
ไม่เอายายทวด
โอ้ย ทำไมอ่ะ
ดุ รู้ว่าเขารู้ว่าอยู่กับยายทวดไม่มีทางได้ไปไหนไง
โอ้ย อ๋อ
โอ้
อ๋อ
โอ้
โอเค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 อุ้ยอุ้ยอุ้ย
โอ้
อ๋ออ๋ออ๋อ
หน้าแดงอ่ะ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 
มีการเขารู้เขารู้เขารู้ว่าอยู่กับยายทวดไม่ได้เดินไปไหนเลยแน่นอนคือจะต้องนั่งกับที่อยู่แน่นอนเขาเลยไม่ไม่เอานะ
อ๋อ โอ้ยตาย ตายตาย โอ้ยขอโทษ ขอโทษด้วย ขอบคุณที่มาช่วยแล้วขอโทษยายทวด
ขอโทษยายทวดใช่ไหม เมื่อกี้พี่แอลป้อนไอติม
ขอ ขอโทษยายทวดก่อน
คำหนึ่งก็ไหว้ทีหนึ่งก็สงสารบังคับหลาน
อ๋อเหรอ เหรอ
เออ
โถลูก
ป้อน ไม่ก่อนกินไหว้กินเสร็จไหว้อีก
อ๋อเหรอ
โอ้คำต่อไปก็ต้องไหว้อีก
เนี่ยโฉมหน้าป้า ทำไมทำอย่างนั้นน่ะ
จริง
ทำอย่าง